โดยทั่วไปการนำระบบหุ่นยนต์มาใช้เพื่อการผ่าตัดเป็นข้อเข่าเทียมเป็นการเพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัดมากขึ้น โดยศัลยแพทย์จะทำการวาดรูปบริเวณผิวของกระดูกตามตำแหน่งต่างๆของผิวกระดูก จากนั้นผลที่วาดรูปก็จะแปลผลในระบบคอมพิวเตอร์ ทางระบบคอมพิวเตอร์นั้น เอ ไอ เขาก็จะแปลผลออกมาคำนวณให้ว่าจะใช้อุปกรณ์ข้อเข่าเทียมที่เหมาะสมกับผู้ป่วยนั้นๆมากที่สุด ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมาะสมและใกล้เคียงกับผู้ป่วยมากที่สุด เหมาะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะครับ ไม่ว่าจะมาจากสาเหตุจากทางพันธุกรรม หรือจากสาเหตุจากอุบัติเหตุมาก่อน แล้วภาวะข้อเข่าเสื่อมเกิดขึ้นตามมา หรือผู้ป่วยบางรายที่มีภาวะเข่าโก่งผิดรูปจนไม่สามารถใช้งานได้สะดวก ก็เหมาะสมกับการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับ ทีนี้การนำเทคโนโลยีการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมโดยใช้หุ่นยนต์นั้น ก็เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัดให้มากขึ้น ให้เหมาะกับผู้ป่วยรายนั้นๆมากขึ้นครับ จริงๆมันมีส่วนคล้ายกันหลายประเด็นนะครับ ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ทำให้มีการใช้งานข้อเข่าได้ใกล้เคียงปกติ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนคือการนำเทคโนโลยีสามมิติมาใช้ในระบบหุ่นยนต์นั้น ทำให้เพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัด ทำให้ข้อเข่าเทียมที่เราใช้นั้นใกล้เคียงกับผู้ป่วยรายนั้นๆมากที่สุด ทำให้มีผลต่อการฟื้นตัวที่ไวขึ้นภายหลังการผ่าตัดครับ จริงๆคล้ายกับการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดในผู้ป่วยเปลี่ยนข้อเข่าเทียมโดยทั่วๆไปนะครับ คือต้องประเมินโดยอายุรแพทย์ก่อน เพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ผู้ป่วยสูงอายุที่มาด้วยข้อเข่าเสื่อมจำนวนไม่น้อยมีปัญหาโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ซึ่งเราคงต้องส่งปรึกษาอายุรแพทย์เพื่อประเมินก่อนการผ่าตัด ว่าผู้ป่วยพร้อมหรือไม่ถ้าเป็นโรคเบาหวานก็อาจจะแก้น้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติก่อน ถ้าคนไข้บางรายมีปัญหาก็คือต้องรับประทานยาละลายลิ่มเลือด เราคงจะต้องแนะนำให้ผู้ป่วยหยุดยาละลายลิ่มเลือดก่อนการผ่าตัดประมาณ ห้า วัน โดยรวมๆก็คล้ายๆกับการผ่าตัดทั่วๆไปครับ ต้องประเมินความพร้อมทางอายุรกรรมก่อน ให้ผ่านเรียบร้อยจึงจะนำผู้ป่วยมาผ่าตัดเพื่อความปลอดภัยได้ครับ คล้ายกับการผ่าตัดแบบไม่ใช้หุ่นยนต์นะครับ โดยมีหลักๆมี สาม ประเด็นด้วยกัน คือประเด็นที่หนึ่งก็คือการระงับอาการปวดนะครับ ศัลยแพทย์จะทำการฉีดยาระงับอาการปวดที่บริเวณหัวเข่าทางด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลังนะครับ อันที่สองก็คือการกระตุ้น ฝึกนั่งตั้งแต่วันแรกนะครับหลังการผ่าตัดเพื่อให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น นอกจากนี้เรายังปรึกษาทีมกายภาพบำบัดในการสอนผู้ป่วยเดินโดยใช้ไม้ค้ำยันสี่ขาหรือ walker ประการที่สาม การป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ก็จะแนะนำให้คนไข้เวลานอนหรือเวลานั่งอ่ะให้กระดกข้อเท้าบ่อยๆ กระดกช้าๆแบบมีประสิทธิภาพ เพื่อลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันไปที่ปอดได้ครับ ปัญหาข้อเข่าเสื่อมมีตั้งแต่ระยะเริ่มต้นจนถึงระยะท้ายนะครับ ผู้ป่วยบางรายมีปัญหาแค่ระยะต้นเราสามารถรักษาด้วยการไม่ผ่าตัดได้แก่การฝึกบริหารกล้ามเนื้อต้นขา การควบคุมน้ำหนัก การรับประทานยาลดอักเสบ หรือการรับประทานยาเสริมผิวข้อเพื่อให้ผิวข้อดีขึ้น แต่ในบางรายอาจจะมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมระยะท้าย ซึ่งทำให้ข้อเข่าผิดรูป ในกรณีเช่นนี้อาจจะมีความจำเป็นต้องพิจารณาการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม อย่างไรก็ตามผู้ป่วยท่านใดมีปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรือมีอาการปวดข้อแม้เพียงเล็กน้อย มาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อให้การวินิจฉัยให้คำแนะนำอย่างถูกต้องเหมาะสมครับ